สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็นคลิปพิเศษกันเนื่องในโอกาสดาวพฤหัสย้ายนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่เรือนมรณะและเป็นเกษตรในเรือนมรณะ แล้วอีกเรือนหนึ่งของเขาก็จะเป็นเรือนปุตตะนะคะ นั่นก็หมายถึงชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องที่อยู่ที่อาศัยเรื่องของทรัพย์สินมรดก หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินมรดกเพิ่มเติมนะคะ ขายของเก่าไปได้ของใหม่อะไรแบบนี้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ทรัพย์สินมรดกอะไรแบบนี้แหละนะคะ บางคนอาจจะ ขายรถขายบ้านซื้อบ้านซื้อรถได้ของใหม่ของเก่าอะไรแบบนี้สับเปลี่ยนแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดาว ใหญ่ๆจะเข้าไปสู่เรือนที่ดีนะคะ เรือนอริก็เป็นดาวเสาร์เรือนสุภะก็เป็นดาว พระราหูนั่นก็หมายถึงว่า จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชาวราศีสิงห์ให้มันเข้าสู่ระบบ ของตัวเองให้มากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่า ถึงยังไงเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาดูในส่วนของไพ่ด้วยเพิ่มเติมนะคะว่า พลังงานของไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Empress นะคะ หมายถึงความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความมั่นคงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ก็มีทิศทางที่จะเป็นไปอย่างนั้นนะคะ สามดาบในตำแหน่ง การเงินนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมี รายจ่ายมีอะไรที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ The Tower นะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงสังคมที่อยู่อาศัยหรือว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยแหละนะคะ ตำแหน่งบ้านได้3ถ้วยนะคะ ก็บ่งบอกว่าเป็นไพ่ที่ดี3ถ้วยนะคะ การเฉลิมฉลอง ปุตตะคิงเหรียญมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ยังไงก็ได้จับเงินก้อนใหญ่แน่ ตำแหน่งอริมี2ดาบนะคะ มันเหมือนกับว่ามีเรื่องที่ อยู่ในใจเราที่เราจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน นะคะ ปัตตนิได้ควีนเหรียญ9เหรียญในตำแหน่งมรณะนะคะ The High Priestess ตำแหน่งสุภะ เงินมาเต็มเนาะ แต่ว่าในเรื่องจิตใจยังมีบางสิ่งบางอย่างมีบางเรื่องที่วิตกกังวลอยู่ที่กังวลอยู่นะคะ อัศวินเหรียญ1ดาบนะคะ แล้วก็เมจิเชียน การเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้ของชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลง ใน เรื่องที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จในอนาคตนะคะเมจิเชียนในตำแหน่งวินาศเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เราจะต้องควบคุมการเปลี่ยนแปลงและวางแผนการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ให้ดีนะคะมีหนึ่งดาบเข้ามาด้วย นะคะว่าการบริหารชีวิต การงานของเราเมื่อมันมีโอกาสที่ดีนะคะเราจะวางแผนยังไงที่จะบริหารต่อไป โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีเงินก้อนใหญ่จริงเราจะได้เงินก้อนใหญ่มาจริงๆเพราะว่าตำแหน่งปุตตะเนี่ยเป็นคิงเหรียญนะคะตำแหน่งมรณะเป็น9เหรียญอัศวินเหรียญ ควีนเหรียญคือปีนี้ยังไงชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะต้องได้จับเงินก้อนใหญ่อย่างแน่นอนนะคะเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถนี่แหละนะคะแต่ว่ารายจ่ายมันก็มีนะคะมี3ดาบ2ดาบ1ดาบเนี่ย รายจ่ายมันก็มีในเรื่องของ สิ่งที่เราทำค้างคาไว้นั่นแหละนะคะแต่ถ้าหากว่า เรา มีความรัดกุมเราก็ไม่วางแผน ในระยะยาวที่มันจะใหญ่เกินตัวอะไรแบบนี้นะคะบางทีช่วงที่ดาวพฤหัสเดิน ดีหรือว่าให้คุณมันอาจจะเป็นอะไรที่ฟู่ฟ้าอาจจะเป็นอะไรที่แบบเงินก้อนใหญ่ตุมๆหรือโชคลาภอะไรเข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะทำให้เราคิดอยากจะขยับขยายอะไรแต่เราอย่าลืมว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดหรือว่าเขาไม่ได้ให้เราตลอดเวลา นะคะมันมีเรื่องหลายเรื่องที่เราต้องจัดการแก้ไขนะคะแต่ถ้าในเรื่องของการเงินน่าจะเป็นเต็มๆแหละชาวราศีกรกฎนะคะเกิดจากเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สมบัติเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับทรัพย์มรดกอะไรต่างๆและก็ คู่ครองหรือหุ้นส่วนหรือใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราเนี่ยนะคะหรือเรามีโอกาสที่จะเข้าไปสัมผัสสัมพันธ์กับคนที่เขามี ทรัพย์สินเงินทองหรือวงสังคมที่ดีหรือการงานหรืออะไรที่ดีขึ้นไพ่ The Tower เข้ามาในตำแหน่งสหัชชะก็บ่งบอกว่าเปลี่ยนแปลงสังคมที่อยู่อาศัยนะคะอาจจะทำให้เราขยับขึ้นไปอยู่ในสิ่งที่ว่าดีขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นไปในทิศทางดีขึ้นนั่นแหละนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงควรที่จะเปลี่ยนเพราะตำแหน่งลาภะเป็น ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ก็คือเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นนั่นแหละแต่ว่าในเรื่องของความรักดูในเรื่องของความรัก ก็ยังเป็นอะไรที่ ยังอยู่แบบเหงาๆเศร้าๆต่อไปนะคะบางคนนะคะถ้าบางคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้รักษาความสัมพันธ์ของเราให้ดีก็ถือว่ายังดีแต่คนที่ยังไม่มีคู่ก็ถือว่า มันมีหลายเรื่องมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องจัดการแก้ไขในเรื่องของความรักก็ดูๆกันไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะไพ่ The High Priestess ขึ้นมาในตำแหน่ง สุภะนะคะก็บ่งบอกว่าเรายังมีเรื่องราวที่มันยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความสุขถึงแม้ว่าเราจะมีเงินเข้ามามากหรืออะไรแต่ว่า สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบหรือสิ่งที่เราต้องทำหรือปัญหาที่มันอยู่ค้างคาอยู่ในใจนั้นมันยังแก้ไข ยังไม่ได้หมดอะไรแบบนี้นะคะมันอาจจะต้องรอเวลาในการแก้ไขแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละในความรู้คือเมื่อเราเปลี่ยนแปลงแล้วความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆของเรามันจะเปลี่ยนแปลงด้วยพลังงานทั้งหมดก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าไพ่ตำแหน่งวินาศมันเป็น Magician เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะการงานก็ ในนี้ไม่มีไพ่งานขึ้นแต่ว่าไพ่เงินขึ้นก็บ่งบอกว่าการงานของเราก็จะดีนะคะ The Empress จะเป็นไพ่ที่มีความมั่นคงก็แสดงว่าชีวิตเราจะดีขึ้น จะขยับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะไรแบบนี้จะมีความสุขกายสบายใจบ้าง มีความมั่นคงขึ้นมาบ้างแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็ยังมี ความทุกข์ความวิตกกังวลซ่อนเร้นอยู่ในใจอยู่บ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าสำหรับปีนี้เราต้องวางแผนให้ดีในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิต อะไรแบบนี้ค่ะเงินมันจะต้องเข้ามาอย่างแน่นอนแหละเงินดีแหละปีนี้นะคะแต่ ไพ่อัศวิน เหรียญก็บ่งบอกถึงการคิดวางแผนในระยะยาวนะคะแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีแล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนิมิตหมายที่ดียังไงปีนี้คุณน่าจะได้จับเงินก้อนใหญ่อย่างแน่นอนนะคะใครต้องการขายบ้าน ได้ขายได้ซื้อใหม่เปลี่ยนแปลงแน่นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติน่าจะ มากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็จะได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากคนอื่น อะไรแบบนี้นะคะจากหุ้นส่วนจากคู่ครองจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะถึงจะเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนอะไรหรือมีโอกาสที่เราจะได้เปลี่ยนก็จะไปเจอสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับปีนี้ก็ขอให้เป็นปีทองขอให้เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เก็บสะสมทรัพย์ของคุณให้ได้มากขึ้นแล้วก็มาโดยง่ายสบายๆนะคะ ก็ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจส่วนท่านใดที่สนใจจะตรวจดวงชะตาโดยส่วนตัวก็ฝาก ID LINE ไว้ให้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาพบเจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ